สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Merry Christmas ครับทุกคน อืม ก็ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เรามาดู poll สำรวจของ นิด้าโพลนะครับ แอดมินไปขออนุญาต ข้อมูลหน้าเว็บไซต์เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เพื่อลงนำเสนอให้กับ ผู้ที่สนใจ ได้รับชมกันนะครับ ผลผลสำรวจของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไทยลีกหนึ่งนะครับ สุ่มประมาณ หนึ่งพัน ตัวอย่างนะครับ อังกฤษเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ตัวอย่างนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลนั้นนำเป็น อันดับหนึ่งของความ ชื่นชอบมากที่สุดนะครับ ก็ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สามสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นจาก สอง ปีที่แล้วอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม ปีที่แล้วนี่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามลำดับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับสองที่แฟนฟุตบอล ชื่นชอบมากที่สุดในเมืองไทยนะครับ ในเมืองไทย ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงจากปีที่แล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่แล้วได้ สามสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย สามสิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองมาดูนะครับผลงานของรูเบน รูเบน อโมริมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะสูงขึ้นหรือไม่นะครับ เออลองทีมกันเรียบร้อยแล้วก็เป็นปีที่สร้างผลงานก็คือ สองพันยี่สิบห้า นะครับอืมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่ง ตามด้วยอาร์เซนอลนะครับ ที่แฟนฟุตบอลเมืองไทยชื่นชอบ สามเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สามนะครับ หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปี สองปีที่แล้วนี่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสองเจ็ด นะ ปีนี้เพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะ หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคเลยครับ โอเคนะครับ ตัวนักเตะเองก็ดีแล้วก็ โค้ชก็ดีเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีนะครับทำผลงานได้ดีมากๆเลยอาร์เตต้าเนี่ย ทีมอันดับที่สี่ที่เมืองไทยชื่นชอบนะครับ ที่แฟนฟุตบอลเมืองไทยชื่นชอบนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เพิ่มขึ้นมา จาก สอง ปีแรกที่สำรวจมาเนี่ย หกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่แล้วเลย ห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปี หกห้า เนี่ย แค่ สองจุดเก้าห้า เองเนี่ยแสดงว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าณขณะนี้นะถึงเวลานี้เนี่ย คือถ้าเปรียบเสมือนนาฬิกาเนี่ยมันหมุนรอบนะครับ กลับเข้ามาสู่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จุดที่จะต้องสร้างทีมคือ rotation ของเก่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ต้องลองดูผลงานของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเพิ่มขึ้นขนาดไหน แต่แอดมินเชื่อว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ระดับทีมนี้เนี่ย น่าจะมีมาลุ้นแชมป์อีกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แอดมินให้ให้ธง ความคิดเห็นส่วนตัวไว้ว่าอย่างนั้นน่าจะ เป็นทีมที่เข้ามาลุ้นแชมป์ได้อีกแน่นอนนะครับ อันดับที่ห้าคือเชลซีนะครับ ปีนี้ หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผู้คนชื่นชอบนะครับที่แฟนฟุตบอลชาวไทยเราชื่นชอบนะครับ ลดลง จากสองปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดจุดศูนย์เก้า มาปีปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือผลงานล่าสุดนะครับโพลสำรวจล่าสุดนะครับ มันก็จะเทียบกับผลงานนะครับอ้างอิงจากผลงานที่แฟนฟุตบอลเวลาจะ ทำโพลสำรวจนะครับว่าชื่นชอบทีมไหน อืมก็เป็นไปตามนี้ก่อนนะครับตามโพลแล้วก็ตัวเลข เหล่านี้ก่อน มาดูไทยแลนด์ ไทยไทยลีกหนึ่งนะครับขออภัยไทยลีกหนึ่งนะครับสุ่มจำนวนตัวอย่างมา หนึ่งพันสี่สิบเก้า ตัวอย่างนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอืมเป็นทีมขวัญใจมหาชน ที่เมืองไทยอยู่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะปีปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นจากสองปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ สามสิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามสิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแหมสุดยอดครับแอดมินเห็นด้วยครับแอดมินเห็นด้วยไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นเลยไร้คำบรรยายเลยสุดยอดเลยครับ ตามมาด้วยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับที่สองที่แฟนฟุตบอล ชื่นชอบหรือว่าผู้คนทั่วไปชื่นชอบนะครับในเมืองไทยเรา สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ลดลงจากสองปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่แล้ว สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะครับและปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สามคือสิงห์เจ้าท่าหรือการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ ก็แกว่งไปแกว่งมานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ หกจุดสี่เก้า พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ สิบสองจุดสี่เก้า กระโดดกระโดดขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยครับ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดลงบ้างนะครับ เก้าจุดห้าสาม นะครับอืมก็ผลงานก็ดีนะครับผลงานก็ถือว่าดีอยู่แต่อาจจะมีช่วงแกว่งๆก็ ก็ต้องปรับจูนกันไปมาดู สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้ย หกสิบแปด นะครับว่าจะเป็นเช่นไรติดตามรับชมไปด้วยกันอีกทีหนึ่งในผลสำรวจนี้ บี จี ปทุมนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ เพิ่มขึ้นนะครับค่าความนิยมเพิ่มขึ้นณปัจจุบันปัจจุบันปีปัจจุบันเนี่ย หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หกหก นี่ สี่จุดสี่หก ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองจุดเก้าเจ็ด โอ้เพิ่มขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเมื่อสองปีที่แล้ว ก็ขอให้ปังไปเรื่อยๆนะครับอืม แล้วก็มาดูทีมเชียงรายแล้วก็นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับเชียงรายยูไนเต็ดกวางซงแล้วก็สวัสดิ์แคทนะครับปีนี้เท่ากันเป๊ะเลยครับ สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขเท่ากันเป๊ะเลย ก็ถือว่าเป็นทีมที่มาแรงนะครับโดยเฉพาะทีมสวัสดิ์แคทนะครับผม ก็ เท่ากับสิงห์เชียงรายนะครับ สามจุดสามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีการสำรวจของนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับมีสำรวจเฉพาะเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ สองจุดเก้าเจ็ด ถือว่าเชียงรายเนี่ย ค่าความนิยมสูงขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบตัวเลขกับตัวเลขเอาตัวเลขหน้าก่อนนะ ก็สูงขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเช่นเดิมนะครับก็หวังว่า ปีนี้เนี่ย ranking ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอยู่โซนตกชั้นอยู่ก็มาดู สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาดูเลขสองกันว่าผลงานของเชียงรายจะเป็นเช่นไรนะครับ ของนครราชสีมาโอ้แอดมินให้คำว่าไร้คำบรรยายเช่นกันนะครับเพราะว่าผลงานดีมากเลย เทียบกับทีมที่ขึ้นชั้นมาจากไทยลีกสองนะครับ ถือว่าผลงานดีมากๆเลยนะครับ ไปดูสไลด์ที่สองเนี่ยแอดมินต้องขอขอบคุณนิด้าโพลนะครับเอ่อ ก็ สามารถติดตามที่เว็บไซต์ที่นิด้าโพลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ X นะฮะ เอ่อหรือเข้าไปตรงๆก็เว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลเหล่านี้นะครับแอดมินขออนุญาตเขามาแล้วก็หลายๆท่านก็เอามาแชร์นะครับแอดมินก็ ไปขออนุญาตเขาโดยตรงมาก็ เขาก็ทำ YouTube เช่นกันนะครับเขามี YouTube ของเขาอยู่ในช่อง สามารถคลิกไปเลยครับแอดมินเอาใส่ไว้ใน ช่องคำอธิบายนะครับติดตามรับชมกันได้เป็นข้อมูลเพื่อเพื่อประโยชน์นะครับประโยชน์ในการรับชมนะครับตรงนี้ก็อาจจะแตกต่างจาก คลิปอื่นๆนะครับที่นำเสนอผลฟุตบอลโปรแกรมฟุตบอลนะครับ นี่คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยอ่ะโอเคครับแอดมินขอเอาข้อมูลเหล่านี้ลงไว้ในช่องก็แล้วกันนะรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ